มอบหยัง ฮะ ขอให้ลูกบ้าน ขอจะให้ลูกบ้านนี่ครับ ลงเสียงเราเองเนาะ ยังครบบ่ ยังไผ ฝากไว้ลูก 12 ให้งามจ้อ ทางนี้ก็จะเอาคือกันนั่นแหละเนาะ ในจับ เออ เพิ่นเอารองเท้าให้ฮะ
ยาย ลูกยาย
ใส่ได้ไหม ลองดูก่อนลูก เออ
มาแม่ มาเอาแม่ ยังผู้เดียวนะบ่
เอาลูก เออ เอา
เอาข้าวขึ้นเร็ว เดี๋ยวเอาข้าวขึ้น
ฮะ เอาไปเลย โอ้ ข้าวจะเอาไปใส่ บอก เอาแม่ ข้าว
เอาเข้าหรือเอาโต๊ะ
เอาได้นี่
เอาเข้าหรือเอาโต๊ะเดี๋ยวนี้
เอาเข้าไปเวียน เพิ่นบ่ให้แต่เฮา โอ้ย ตาย
เออ เอาชิดๆ ชิดๆ ต้นม่วงเลย
ย้ายใส่กล้องจะไหม
วิดีโอยาวเลย กวาดลึกเลย
มาแบบนี้อยู่ข้างหลังมาทางนี้ก็ได้เร็วๆไม่เห็น
ต้นนี้
ข้างหลังก็ได้มานั่งทางนี้
วิดีโอยาวเลย
นับเลยนะครับ1 2 3
ยิ้มครับทางหน้ายิ้มยิ้ม
ยิ้มแค่ว่อง
ว้าวโอ้ย ทางนี้แค่ว่องเท่านั้นแหละ
ไปเมื่อเลย
ไปเมื่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยไป
เอาเลย
ขอบพระคุณนะครับ ครับครับ
ได้เข้าไหมล่ะ ไม่ เข้าเลย
ขอบคุณนะครับ
ของเราแต่นี่ใครเดี๋ยวให้หมู่สามเลยเนาะ
ครับครับ
ได้แค่นะคะ
มีแล้วผม
ใส่เอาเลยค่ะแม่ ใส่เอาเลยเหรอ ใส่เอาเลยเหรอใส่เอา
นี่แหละเอาครั้งนี้แหละครับ เออแม่เอา
นี่ครับนี่เส้นข้าวฟ้าอยู่
ไหนของใครบัตรนี่
มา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 เออมามาใส่เบอร์ ใส่เบอร์หยัง
ใส่กระทิมเจนี่ ยากไรเบิ่งเด้อ เออ ยากไรฮะเอาโทษเบิ่งลุงมันเอามือพอไปเกือบตัวนั้นเออเอาโทษ
เบิ่งนะครับนี่
วันนี้จะห้ามเขารักเด้อ
นั่น โอเคครับนี่ นี่แหละครับนี่ ไม่เป็นไรครับนี่
เออเอานี่แล้วไว้อย่างเอาแล้วนะ
เอาสีอะไรสีนี้ครับ
เอาสีใด
โอ้เส้นยกยกได้แห้งเลย
เอาใส่แล้ว เอาตัวไหน
เอาสี
เจโทษนะบัดนี้เอาตัวนั้น
เอาสีใด
เอาโทษเอาโทษ
ยากไร้นะคะตำบล ได้สีใดได้สีใด
ใส่เครื่องเพื่อนอ่ะตัวนึงในเครื่องเต้า ไปยืนให้ยืนให้เครื่อง
แล้ว
ได้เครื่องเก่า ได้รถได้
เลย
ให้คุณตาสองคนนั้นด้วย คนเดียวไม่มีคนดูแลเลยนี่
ไหนอันนี้ไหม ใหญ่
น้อง เป็นรองเท้า เอาค่ะ
ตัวไหนเนี่ยตัวไหน
เออพอดีเลย
พอดีเลย
หลวมนิดนึงได้แล้วครับผมเนาะ
มันจะแค่
อันนี้เนาะ
มันจะแค่หนึ่งขีด
โอเคครับอ่ะ ครับ
เอา ตามมาเร็ว
ได้ไหม โอ้พอดีเลยพอดีเลย
เออพอดีนกอะไรกันงามเออ